เมรีฟาร์มสวัสดีจ้าเมรีฟาร์มสวัสดีจ้า สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะสวัสดี เอฟ ซี ของเมรีทุกท่านเลยนะจ๊ะวันนี้มีใบมีหลอดเด้อวันนี้มีใบมีหลอดเด้อ ทายาทก้าวเจริญจ้า ทายาทก้าวเจริญจ้าทายาทก้าวเจริญอายุเจ็ดเดือนนะคะสูงประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าลูกค้าจ๋าสูงประมาณหนึ่งร้อยสิบห้านะคะทายาทก้าวเจริญนะจ๊ะตัวเมียจ้า ทุกคนจ๋าสูงประมาณหนึ่งร้อยสิบห้านะคะสูงประมาณหนึ่งร้อยสิบห้านะคะเพศเมียจ้า อายุเจ็ดเดือนนะลูกค้านะอายุเจ็ดเดือนใครสนใจทายาทก้าวเจริญตัวนี้นะคะเก้าสิบแปดคะแนนนะคะตัวนี้เก้าสิบแปดคะแนนลูกค้าจ๋า เก้าหมื่นแปดพัน บาท เก้าหมื่นแปดพัน บาททายาทก้าวเจริญนะคะสู่ขอกันได้เลยนะคะลูกสาวก้าวเจริญจ้า คอเป็นคอนะคะคอเป็นคอหัวสวยนะคะคอเป็นคอเลยนะคะคอสวยๆนะคะกระดิ่งเกือบจะแน่นไปแล้วนะคะ ทุกคนจ๋าท้ายท้ายมะนาวตัดสวยๆเลยนะ นี่ อ่ะดูแข้งดูขานะคะดูหน้าดูตานะคะ สูงสิบห้าเซนนะคะอายุเจ็ดเดือนความสูงยังไปต่อได้อีกนะ ตัวนี้ทายาทก้าวเจริญจ้า ทายาทก้าวเจริญนะคะ ไปไปตัวต่อไปกันจ้าวันนี้มีหลายตัวนะคะทุกคน เอาตัวนี้ไปเก็บก่อนนะตัวนี้ ตัวนี้ทายาทก้าวเจริญนะคะ อันนี้เป็นสายพันธุ์พัฒนานะคะทุกคนตัวนี้เป็นสายพันธุ์พัฒนานะคะน้องดอกแก้วจ้าน้องดอกแก้วเป็นลูกผสมของมูร่าน้องดอกแก้วเป็นลูกของเป็นลูกผสมของมูร่านะคะแม่พันธุ์ของน้องดอกแก้วเป็น ลูกครึ่งมูร่านะคะน้องก็เลยจะออกมาเป็นโทนสีแบบนี้นะคะใครสนใจนะคะติดเชื้อมูร่ามาหน่อยๆเด้อใครสนใจน้องดอกแก้วลูกค้าจ๋าตัวนี้เลยนะจ๊ะ สูงหนึ่งร้อยสิบแปดเซน สูงหนึ่งร้อยสิบแปดเซนอายุสิบเดือนเอ้ยไม่ใช่ อายุเจ็ดเดือนโทษทีนะคะขอโทษขออภัยด้วยนะคะอายุเจ็ดเดือนสูงหนึ่งร้อยสิบแปดเซนนะคะ น้องดอกแก้วนะคะเป็นลูกผสมของมูร่านะคะเป็นลูกผสมของแม่มูร่านะคะ กับกับพ่อทดลองสมเด้อ ผสมตัวจริงเลยนะคะตัวนี้นะคะ นี่นะคะลูกค้าจ๋านี่ค่ะหน้าตาของน้องนะคะสวยๆเดินสวยๆนะคะ ท้ายงามๆนะคะ นี่ทุกคนจ๋า นี่เด้อทุกคนสวยๆเลยจ้ะน้อง น้องดอกแก้วนะคะใครสนใจดอกแก้วนะคะใครสนใจดอกแก้วนะคะแม่ค้าเปิดให้ราคา หกหมื่นห้าพัน บาท หกหมื่นห้าพัน บาทนะคะแม่พันธุ์ของน้องดอกแก้วเป็นลูกผสมของมูร่านะคะไม่ใช่มูร่าโดยตรงนะคะแม่พันธุ์ของน้องเป็นลูกผสมของมูร่านะคะความสูงของแม่พันธุ์น้องสูงที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดเซนน้องก็เลยสูงสูงอยู่นะลูกค้านะน้องก็เลยสูงอยู่ แต่พ่อพันธุ์ของน้องก็คือผสมตัว พ่อพันธุ์ของน้องผสมตัวนะคะเป็นลูกหลานคนดังเด้อ พ่อพันธุ์เป็นลูกหลานคนดังนะคะใครอยากรู้ว่าดอกแก้วนะคะใครอยากรู้ว่าดอกแก้วเป็นลูกของใครนะคะเป็นลูกของหลานตัวไหนนะคะโทรสอบถามได้ที่ศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า เมรีฟาร์มพร้อมให้บริการทุกท่านนะจ๊ะ ตัวนี้แม่ค้าส่งให้ฟรีระยะทางหนึ่งร้อยกิโลนะจ๊ะ เปิดให้ หกหมื่นห้าพัน บาท หกหมื่นห้าพัน บาทส่งฟรี ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลลูกค้าจ๋าน้องดอกแก้วสูงหนึ่งร้อยสิบแปดเซนจ้ะ ตัวจริงสวยกว่าในรูปนะคะตัวจริงสวยกว่าในรูปนะลูกค้านะ